คำเตือน ถ้าคุณไม่รู้เคล็ดลับการรักษาเงินออม คุณจะไม่มีเงินออม สาม เคล็ดลับการรักษาเงินออม ข้อหนึ่ง ให้คุณฝากเงินกับตราสารทางการเงินที่เท่ากับหรือมากกว่าอัตราเงินเฟ้อ เงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อก็คือสมมุติว่าปีนี้เราซื้อเสื้อในราคา หนึ่งร้อย บาท ปีหน้าอัตราเงินเฟ้อขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องซื้อเสื้อในราคา หนึ่งร้อยสาม บาท ดังนั้นถ้าเราฝากเงินที่อัตราต่ำกว่าเงินเฟ้อทำให้ค่าเงินของเราลดลง เงินฝากของเราก็จะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ข้อสอง ให้คุณมีเงินสำรองฉุกเฉิน อย่างน้อย หก เท่าของรายได้ของเงินเดือน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีเงินเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้เลย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา หรือช่วงนี้ช่วงโควิด ทำให้คุณตกงาน ไม่มีงานทำ คุณต้องดึงเงินฝากเงินออมของคุณออกมาใช้ แต่ถ้าคุณมีเงินสำรองฉุกเฉิน คุณก็สามารถที่จะเอาเงินสำรองฉุกเฉินตรงนี้มาใช้ก่อนได้ อย่างน้อย หก เดือน ข้อสาม ให้คุณทำประกันชีวิต ทำประกันสุขภาพ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เกิดคุณป่วย ไม่สบาย ติดโควิดขึ้นมา คุณไม่มีค่ารักษา คุณต้องไปดึงเงินเก็บ เงินฝากของคุณเอามาใช้ ทำให้เงินเก็บเงินฝากของคุณไม่เป็นไปตามเป้าหมาย สามเคล็ดลับดีๆสำหรับการเก็บเงินฝากเงิน เงินเก็บของคุณจะบรรลุเป้าหมายแน่นอนค่ะ ฝากกด Subscribe กดติดตาม เจอกันในคลิปหน้าการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องใกล้ตัว มาเรียนรู้เรื่องการเงินกันค่ะ ช่องโค้ชดารันสอนการเงิน